สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอัมพรพเจริญมีรถหลายหลายหลายคันมานำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็น ยันมา49 แรงครับยันมา49 แรงราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ 355,000 บาทนะ มีใบมีดดานิน่าแล้วก็มีผานหลังครับ ถัดมาครับเป็นคูบูต้า L240 ครับคูบูต้า24 แรง ตัวนี้ไม่มีอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ราคา 49,000 บาทครับ ถัดมาครับ L4708 ครับตัวนี้ ปี 54 ครับ ราคา 395,000 บาท ยางใหม่ 4 เส้น ผานใหม่ 1 พวงครับ ตัวนี้ครับ สภาพที่สวยเลย 395,000 บาทครับ ถัดมาเป็น M8540 ติดติ๊กเกอร์ M9540 ครับ ราคา 685,000 บาทนะ มีผานหลังให้ 1 พวงครับ นี่เปลี่ยนเล็บใหม่ครับ ยางหลังใหม่นะครับนะ ถัดมาเป็น L3608 ครับ ตัวธรรมดาครับ ราคา 295,000 บาทครับนะครับ295,000 บาทครับ ยางก็สวยดีมีผานให้1พวงครับผานหลังครับจะเอาผาน6ก็ได้ผาน5ก็ได้นะครับนะ ถัดมาเป็น M7040 ครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 495,000 บาทครับนะครับ 495,000 บาทคุยดีๆก็ 450,000 460,000 ก็ขายเลยครับ ขายไม่ยากครับ ถัดมาครับเป็น M7040 ตัวนี้ <coughs> เป็นรถปี 61 ยางใหม่ 4 เส้นเลยครับ ราคา 595,000 บาทนะครับ รถปี 61 นะครับนะ สภาพสวยๆเรื่อมๆเลยครับคันนี้มีผานหลังให้1พวงครับ ถัดมาเป็น M9540 ครับ ตัวนี้สภาพสวยเลยครับ M9540 ราคา 865,000 บาทครับ รถปี 57 นะครับ รถปี 57 ครับ ยางเดิมๆครับ ถัดมาเป็น M5000 SU ครับ ตัวนี้ 395,000 บาทนะครับ 395,000 บาท ตัวนี้เป็นรถปี 50 ครับ สภาพก็พอได้ครับ ถัดมาเป็น ตัวใหญ่เลยครับ ตัวนี้ 495,000 บาท รุ่น M9000 นะครับ M9000 ตัวนี้รถที่แข็งแกร่งเป็นรถในตำนานที่แข็งแกร่งมากครับ ครับ ราคา 495,000 บาทนะ ตัวนี้เป็นรถปี 50 นะครับ ถัดมา M9540 ครับ M9540 ยักษ์ใหญ่คันนี้ราคาก็ไม่แพงครับ รถราคา 795,000 บาทนะ รถปี 55 ครับ ครับสภาพสวยๆเลย ถัดมาเป็น M7040 ยางหน้าใหม่ยางหลังเก่านะครับ ตัวนี้ราคา 565,000 บาทครับ รถปี 52 นะครับนะ ครับรถปี 52 ครับ ถัดมาครับเป็นรุ่นใหญ่ทั้งนั้นครับ แถวนี้ครับ M6040 ครับ ตัวนี้ราคา 495,000 บาท รถปี 54 ครับ มีผานหน้าผานหลังให้ทุกคันนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันนะครับ เบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816055237 นะ ตัวนี้เป็นรถปี 52 ครับ ราคา 550,000 บาทครับ คันนี้นีฮอลแลนด์ว่างไปขายไปแล้วนะครับ ถัดมาเป็นยันมา45 แรง TOX ครับ ตัวนี้เป็นรถที่หายากที่สุดเลยครับ รถ 45 แรงตัวนี้ครับ เป็นรุ่นพิเศษครับ 45 แรง TOX นะ ราคา 325,000 บาทครับ ยางสวยทั้ง 4 เส้นเลยครับ ผานหลังให้ 1 พวงครับ ตัวนี้เป็น L4708 ครับ ราคา 425,000 บาทครับ ยางก็สวยดีครับ มีผานหลังให้ 1 พวง ใส่ท่อเลสให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ ถัดมาครับเป็น M6040 ครับ ตัวนี้ รถปี 54 ราคา 585,000 บาท คุยดีๆก็ 550,000 นี่ก็ขายได้ครับพวกนี้ครับ นะครับ ตรงนี้ผมมารีวิวที่ร้านใหม่นะ ร้านเปิดใหม่ครับ ตัวนี้เป็น L3608 ครับ L3608 มีผานหน้าผานหลัง รถปี 54 เช่นเดียวกันครับ ราคา 325,000 บาทครับ ถัดมาเป็นแชมป์ครับ แชมป์ รุ่น 454 ครับ MX 454 ตัวนี้ 195,000 บาท เอาไป 185,000 บาทก็พอครับ ถัดมาเป็นยักษ์ใหญ่ครับ ยักษ์ใหญ่ M105 M108 ครับ โทษทีครับ M108 นะครับ ราคา 865,000 บาทนะ สภาพสวยเลยครับตัวนี้ครับ รถปี 55 นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ทางด้านหลังเป็นผาน 8 นะครับ เป็นผาน 8 ใบ <coughs> คันนี้ขายไปเมื่อสักพักนี่ครับ นะครับ ผาน 8 ใบนะ ด้านหลังก็สวยๆเดิมๆนะครับ รถคันนี้สีเดิมเลยนะครับ ไม่ได้เก็บสีนะ สีเดิมๆเลย ยักษ์ใหญ่ทรงพลังครับ ปี 55 นะครับ ปี 55 ราคา 860,000 นะ ยังเหลือข้างหน้าอีก 3 คันนะครับ ร้านใหม่นี้ก็จะมีประมาณ 20 กว่าคันครับ นะครับ ดูเรื่อยๆครับ มีสายเข้า เดี๋ยวรีวิวให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยรับ ครับ ตัวนี้ L3608 ครับ รถปี 53 ครับ ราคา 325,000 บาทนะ ถัดมาครับเป็น รุ่น 47 SP ครับ 47 SP ราคา 455,000 บาทครับ มีผานหน้าผานหลังให้นะครับ เดี๋ยวผมดูปีก่อนนะว่ารถปีอะไรคันนี้ครับ ตัวนี้รถปี 53 ครับ ถัดมาครับ เป็น L5018 ตัวนี้มีผานหน้าแล้วก็ผานหลังให้ครับ ราคา 525,000 บาทครับ หน้าช้างหลังช้างเลยนะ ตัวนี้ไม่300 กว่าชั่วโมงครับ ถ้าจำไม่ผิดนะผมดูก่อนนะ ตัวนี้ไม่354 ชั่วโมงครับ ผานหลังเป็นตาช้างใบ 24 นิ้วครับ สภาพสวยๆเลย โอเคครับทริปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ